คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะนางจะพามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รุ่นที่โชว์อยู่ข้างๆนางนี่เองนะคะ เดี๋ยวนางจะพาไปเยี่ยมชมดูค่ะ มากันเลยค่ะ
ค่ะมาดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี แบบคริสตัล ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนกระจังด้านหน้านะคะ กันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แผงตกแต่งด้านข้าง แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ จะเป็นแบบ Cruise Design ให้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยแบบ ทูโทน นะคะ สิบเจ็ด นิ้วให้ค่ะ ขนาดยางจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ต่อมามาดูในส่วนกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ส่วนมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ เป็นแบบโครเมียมให้ด้วยค่ะ อันนี้สวยงามนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการตกแต่งข้างประตูแล้วก็ซุ้มล้อแบบ Cruise Design ให้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อรุ่นของ Xpander Cross ให้เลยนะคะ ต่อมาไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี Illumination ให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามให้ค่ะ แล้วก็ราวหลังคาให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเฉพาะรุ่น Xpander Cross เท่านั้นค่ะ ต่อมามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันต่อเลยนะคะ บริเวณแผงประตูนะคะ จะเสริมความแข็งแรงด้วยคานเหล็กนิรภัยนะคะ ป้องกันการกระแทกให้อย่างดีค่ะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นสีทูโทนนะคะ ดำน้ำเงินนะคะ เฉพาะรุ่น Xpander Cross เท่านั้นนะคะ ค่ะ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นหุ้มหนังสังเคราะห์ให้ค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมวิทยุนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรับสายวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยให้ค่ะ ด้านขวามือนะคะจะเป็นระบบ Cruise Control หรือว่าระบบล็อกความเร็วนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อด้วยปุ่ม Push Start ค่ะ ตัวนี้ก็จะทำงานร่วมกันกับกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส นะคะ ด้านล่างขวาสุดนะคะ จะเป็นปุ่มควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ ตัวนี้จะเป็น Stop and Go ค่ะ อันนี้ก็จะควบคุมในส่วนกระจกมองข้างนะคะ ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้ค่ะ ค่ะ มาต่อด้วยความเพลิดเพลินนะคะ ด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับบลูทูธ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ต่อด้วยระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลพร้อมฟังก์ชัน Max Cool ให้ค่ะ เย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ บริเวณคอนโซลหน้าและเบาะแถวที่สามให้ด้วยค่ะ มาดูในส่วนของไฮไลท์เลยนะคะ นั่นคือระบบเบรกมือไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เหมือนกับ Pajero ของเราเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีเพิ่มในรุ่นของ Xpander ด้วยค่ะ ส่วนปุ่มด้านล่างนะคะ จะเป็นระบบเบรกออโต้โฮค่ะ จะช่วยลดความเมื่อยล้านะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างเมื่อเจอ สถานการณ์หรือว่าสภาพการจราจรที่ติดขัดค่ะ ก็ช่วยลดความเมื่อยล้าไปได้ดีทีนึงค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ รอบๆนะคะ กว้างขวางมากเลยค่ะ คุณลูกค้า ก็ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีทูโทนดำน้ำเงินเช่นเดิมค่ะ ในส่วนของรุ่น Xpander Cross นะคะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นปุ่มปรับอากาศนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ แล้วก็แยกทิศทางให้เย็นกระจายทั่วถึง แบบรวดเร็วได้เหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้พับเบาะนะคะ เผื่อกรณีเราต้องการ ใช้กิจกรรมต่างๆนะคะ แคมป์ปอกแคมปิ้ง หรือว่าขนของไปเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยนะคะจัดสรรพื้นที่ได้ตามความต้องการค่ะ รองรับทุกกิจกรรมแล้วก็ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนค่ะ คุณลูกค้า ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวถังนะคะ จะเป็นแบบตัวถังนิรภัยเหล็กกล้าที่ใช้แรงดึงดูดสูง แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ในกรณีนะคะที่มีการชนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเกิดความเสียหายได้น้อยนะคะ เนื่องจากว่าตัวโครงสร้างนะคะ จะเป็นตัวถังนิรภัยเหล็กกล้านะคะ ก็จะช่วยลดการยุบตัวของห้องผู้โดยสารจากการชนได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อด้วยเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ดี โอ เอช ซี Mild หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ ส่วนระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ Eco Dynamic ซี วี ที นะคะ ก็ช่วยทำงานได้รวดเร็วนุ่มนวล แล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาคุณผู้ชมเข้าเยี่ยมชมรอบๆตัวรถ Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ถ้าคุณลูกค้านะคะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยนะคะ ในส่วนของรุ่นรถของ Xpander Cross หรือรุ่นอื่นของ Mitsubishi ก็สามารถเข้ามาทักทายตามช่องทางที่นางทิ้งไว้ท้ายคลิปได้นะคะ ส่วนวันนี้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ